สวัสดีครับผม เมื่อนี้ก็จะมาตามแนวทางลาวพัฒนา คนฝั่งโขง วันจันทร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกแปดเนาะพี่น้อง ลาวพัฒนาคนฝั่งโขงจับกูบ่เขาพี่น้องเขาตะเลขวิ่ง เขาตะเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะจับกูบ่เขา เพราะว่าเลขมันออกเลขมันเบิ่นเนาะ แปดแปดเลขบนก็ออกแปดแปด เลขล่าง หกเก้า มาเบิ่งผลลาวพัฒนา เมื่อวันศุกร์พี่น้อง เมื่อวันศุกร์เลขมันออกบนแปดแปดล่างหกเก้า คนฝั่งโขงเขาตะเลขวิ่ง เป็นตัวร่องเพิ่นไปเน้นสามผล เห็นว่าพี่น้องจับคู่บ่เขา เพิ่นให้หกแปดเลขมันออกหกเก้าหกแปดหก หกเจ็ดหกแปด เพราะว่าเลขวิ่นบ่มีเก้าเนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่นเป็นศูนย์ เข้าตัวเลขวิ่งหก หกกับสามเข้าตัวร่อง วันจันทร์ สิบสี่ เอาพี่น้องมี เอฟ ซี เอฟ ซี ผู้หนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นอยากแบ่งปันแนวทางสั่น สิติดต่อได้ทางใดว่าสั่น แอดก็ลงแอดก็ถ่ายให้เบิ่งทุกงวดเด้นี่ ทุกโอ้ทุกคลิปเห็นบ่ เพิ่นว่าเพิ่นอยากแบ่งปันแนวทางติดต่อซะ ทางสองทางทางใดทางทางสองใดทางใดว่าสั่น พี่น้องนี่แหละแคปหน้าจอมานี่ แอดไลน์เขามาได้นี่พี่น้องเห็นบ่เบอร์ก็มีบอกอยู่นี่ แอดไลน์เขามาตามเบอร์นี่ละพี่น้องนี่เห็นว่าติดอยู่ผนังนี่ ก็สิรับเป็นหมู่ แล้วก็ส่งมาให้รถพี่น้องเนี่ย ก็สิรับเป็นหมู่แล้วก็ส่งมาเลย เพิ่นว่าติดต่อ ทางใดๆว่าซั่นกันนี่ล่ะแอดไลน์ตามเบอร์นี่แหละพี่น้องนี่ก็ปนังกัน เพิ่นว่าเพิ่นอยากแบ่งปันแนวทางติดต่อได้ทางใดว่าซั่นกันนี่ล่ะพี่น้อง แอดสิถ่ายให้เบิ่งทุกคลิปเลยนะอยู่ผนังกัน เบอร์ add ไลน์นะ ติดต่อมาได้ตามเบอร์นั่นล่ะ เดี๋ยวสิรับเป็นหมู่ แต่ว่าเบอร์เบอร์ตัวนี้ก็ส่งไปให้แล้วนี่ คัน add ไลน์บ่เป็น เก้า หก สอง เจ็ด แปด ส่วนเลขวิ่งของเพิ่น วิ่งบนล่าง เก้า เก้ากับหก เก้ากับหกก็สิบ่มานำกันดอกพี่น้องพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักก็จัดได้เลขตัวเก่า เพิ่นเน้นเก้า โอ้กกหก กกก่อนนะ หกนี่มาหลายงวดนะพี่น้องเนาะหกมาสามงวดละ หกนี่เดินดีแท้ๆสามงวดติดละ หกสอง หกเจ็ด หกแปด เก้าสอง เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้า เก้าสอง หก เก้า แปด ส่วนตัวเน้นได้พี่น้องเด้อเพิ่นเน้นในที่เก้าสอง เก้าแปดเน้นติดเก่าหมดเลย สองคู่สองหางสำหรับผู้ทุนหน่อย
ไม่
เอาพี่น้องแคปหน้าจอครับผม
กูถามบักเพชรกันมันสิไปบ่
วัน
นำบ่
จันทร์ที่สิบสี่กรกฎาคมสองห้าหกแปดลาวคนฝั่งโขง ส่วนเลขวิ่งของเพิ่นนี่ก็มีเก้าหกสองเจ็ดแปด ส่วนบนล่างเพิ่นให้วิ่งรูดเก้ากับหกเพิ่นเน้นเก้าได้พี่น้อง
บ่ไปตัดผมนำเขาบ่
หกสองหกเจ็ดหกแปด เก้าสองเก้าเจ็ดเก้าแปด สามตัวเก้าเก้าสองหกเก้าแปด เพิ่นเน้นเพิ่นเน้นให้เก้าสองแล้วก็เก้าแปดเด้อพี่น้องเด้อ มามักเพิ่นจับคู่เฮาก็จับเอาวิ่นเอาอยู่ในนี่ได้อพี่น้อง เก้าหกก็ได้ สองเจ็ดสองแปดก็ได้ได้อพี่น้องเด้อเอาตามนั้นครับผม เอาขอบคุณคนฟังโคงหลายๆโชคหมานเฮงๆปังๆกันเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม